สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ เป็นอะไรเป็นหวัดกันบ่เนี่ยเด็กๆ ก็ปล่อยให้น้องใหม่ หากินนะครับ กินหญ้าตาม ข้างทางนะครับผมนี่ครับลูกน้อง ลูกน้องเยอะมากนะครับผมนี่อาบน้ำให้วันนี้แล้วเจ้าขาว วันนี้สะอาดสะอาดเจ้าหมอกเจ้าแดงนะครับผมนู่นก็น้องใหม่ครับ น้องใหม่ก็เจ้าอ้วนนะครับผม อ้วนมากเลยน้องใหม่ นะครับ ให้กินต้นไม้ ก็เป็นต้นต้นหมากนะครับผม เพิ่งอาบน้ำให้ตอนเย็นนะครับผมตอนค่ำๆ ก็เลยได้ปล่อยให้กินบ้างเดินบ้างครับผมให้ออกกำลังกายเพราะว่า ส่วนมากแล้วก็ จะไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็พยายามที่จะพาเดินเช้าเย็นนะครับเช้าก็ออกเดินเย็นก็ออกเดินบ้างนะครับผมให้เขา ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับผม น้องใหม่ก็ จะเข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับหกเดือนผ่านมาแล้วนะครับผม เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับผมที่ผสมพันธุ์มานะครับผม น้องใหม่ก็ได้เจ็ดเดือนแล้วนะครับผม ก็ความสมบูรณ์อ้วนมากนะครับ น้องใหม่ก็ได้น้องนะครับผมก็เลยอ้วนมากนิดนึงนะครับผม กินเยอะแล้วก็อ้วนนะครับเพราะว่า ได้น้องแล้ว แต่ตอนนี้ก็กำลังเข้าเดือนที่เจ็ดนะครับ สมบูรณ์มากนะครับน้องใหม่นะครับสมบูรณ์ ดูเนื้อตัวนะครับผิวหนังนะครับดูครับ อร่อยไหมน้องใหม่ หางเริ่มยาวมากแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสับปะรดของน้องใหม่กับคุณยายบุญหลายนะครับผม ก็ยังเหลือเยอะพอสมควรนะครับ นู่น ไกลๆนู้นก็จะเป็นคุณยายลำดวนนะครับกำลังเดินมานะครับ หมู่บ้านชาวเขาตอนนี้ก็เหลือช้างอยู่สิบกว่าเชือกแค่นั้นนะครับผมนอกนั้นก็กลับบ้านหมดแล้ว เหลือช้างไม่เยอะแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ประมาณสิบ สิบหกเชือกประมาณนี้นะครับผม จากเมื่อก่อนเคยมี หกสิบเชือกนะครับผมก็กลับบ้านกันหมดนะครับ ไปไหนแล้วทีนี้ ไปแล้วได้ต้นไม้ต้นหนึ่งไปแล้ว ดูครับน้องหมาก็ไปตามครับผมดูครับลูกน้อง <laughs> ลูกน้องเขาไปแล้ว ลูกพี่ไปลูกน้องก็ไปนะครับผม ตอนนี้ลูกพี่พาเดินแล้ว ลูกพี่จะไปไหนไม่รู้นะ ไปไหนน่ะน้องใหม่เอ้ย โอ้จะไปเล่นดินฮะฟ้าแน่แน่แน่ ไปเล่นดินเขาแล้วนู่น โอ้น้องใหม่เนาะ นี่ครับเล่นดินเขาครับไปขโมยเล่นดินเขานะครับผมนู่น กองดินนู่นครับผม กองดินที่เขาเทไว้นะครับน้องใหม่ไปขโมยเล่นมานะครับ ก็ปล่อยให้หากินหญ้านะครับ ดูครับเจ้าตั้งนะครับเจ้าตั้งเป็นบริการนะครับนี่ครับดูครับ ก็ไปเดินมาแล้วครับผมก็เลยเอาไว้นานไม่ได้ครับเดี๋ยวจะไปเล่นสนามหญ้าเขา เพราะว่าน้องใหม่จะไปปีนนะครับไปปีนสนามหญ้าเขานะครับเป็นสนามหญ้าของ สนามยิงปืนเขาครับนะผม ปล่อยไว้เดี๋ยวไปปีนของเขาพังหมด ไปขโมยเล่นดินของสนามยิงปืนมาครับดูครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ ก็วันที่สิ้นปีนี้ครับสิ้นปีนี้สิ้นเดือนนี้ก็จะเข้าเจ็ดเดือนเต็มนะครับผมวันที่สิบสอง นะครับผมจะเข้าเจ็ดเดือนเต็มแล้ว นี่ครับก็ปล่อยให้เดินบ้างเล่นบ้างไปนะครับผมเพราะว่า เล่นเล่นนานไม่ได้ครับเดี๋ยวเตลิดเพราะว่ามีน้องหมาไปด้วยนะครับเป็นห้าหกตัวนะครับ ก็เขาจะวิ่งไล่น้องหมานะครับก็ไม่อยากให้เล่นหนักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ จะเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วนะครับผมปกติ เริ่มกินอาหารนะครับผม ตัวนี้กลมบล็อกเลยครับผมดูครับ แผลท้องนานมากนะครับสองอาทิตย์นะครับโอ้ยหนึ่งอาทิตย์นะครับผมผิดไป แผลท้องนานนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับที่ไม่ยอมกินหญ้านะครับแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้ผอมได้อะไรนะครับก็ยังอ้วนเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เขากินอะไรไม่ได้นะครับกินแต่ดินอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นอาการของช้างที่จะมีน้องนะครับผมก็ จริงๆแล้วเราต้องสังเกตด้วยนะครับสังเกตหลายๆอย่างเพราะว่า ถ้าเราไม่สังเกตก็ เราก็จะเหมือนกับเราไม่ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องสังเกตว่า เดือนนี้เป็นยังไงเดือนหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับก็สังเกตไปเรื่อยๆครับตาม ที่เรา เรียนรู้มาเพราะว่าท้องต่อไปเราจะได้รู้ว่า ถ้าเขาเป็นแบบนี้เขาจะได้น้องอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเริ่ม รู้นะครับผม ดูสายตานะครับเหมือนคนไม่ได้นอนนะครับเหมือนช้างไม่ได้นอน มันไม่ได้นอนเลยน้องใหม่นะครับ นี่ครับ ทำไมน้องใหม่ ทำอะไร จะให้ดูอะไรดูขี้หูบ่ จับหัวทำไม ไหนหอมแก้มก่อนจุ๊บก่อนนะจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บมือก่อนไหนจุ๊บมือก่อนจุ๊บบนสูงจุ๊บมือก่อนยกมือขึ้นไหนหอมแก้มก่อน จุ๊บอ่ะจุ๊บก่อนลูกเร็ว เดี๋ยวมาให้กินกล้วยนะเร็วๆอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บมือก่อน จุ๊บมือก่อนเร็วบนสูงยกมือขึ้นสูง จุ๊บ ไหนไหนจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บแก้มก่อนอ่ะจุ๊บก่อนบนสูงยกมือขึ้นจุ๊บอ่ะมานี่มา ลืมหมดแล้วมั้งที่ฝึกมานี่ฮะหอมแก้มก่อนจุ๊บ จุ๊บมือก่อนจุ๊บอ่ะจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บดีๆเสียงดังๆจุ๊บ <laughs> ลืมหมดแล้ว สมัยแบบเด็กๆเขาก็เล่นเป็นนะครับเล่นกับนักท่องเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้โตแล้ว ก็เลยอาจจะหลงลงลืมๆบ้างนะครับผม ถ้าเรามาอยู่ใกล้เขาไม่ได้นะครับผม มาอยู่ใกล้เขาเนี่ยเขาจะเล่นด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้แบบนี้เขาก็จะไม่ยอมกินหญ้านะครับจะเล่นด้วย จุ๊บอ่ะ give me five จุ๊บก่อนหอมแก้มจุ๊บ จุ๊บดีๆจุ๊บ อ๋ออันนี้เป็นไรลูกไหนดูดิ อ๋อ ที่จะตกมันบ่ มันจะตกมันหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เล่นอะไรมั้งลูก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม นี่ครับถ้าเราอยู่ใกล้ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ยอมกินหญ้านะครับผม จะเล่นด้วยตลอดนะครับ อาปากทำไมอาปากนี่ไหนดูฟันบ่จะโชว์ฟันบ่ไหน โอ้ จะกินกล้องแล้ว จะกินกล้องอ๋อกินกล้องก็กินอ่ะ กินกล้องแล้วเอาเอาเอา จะกินกล้องแล้วครับผมเอาเอา เอา น้องใหม่นี่เวอร์แล้วน้องใหม่กินดูฟันครับฟัน ฟันหลอไหมน้องใหม่ฟันหลอบ่ ฟันไม่หลอบ่ลูกโอ้ฟันไม่หลอ ทางนี้ฟันหลอนะครับนี่นี่ฟันหลอนี่เห็นไหม ฟันหลอนี่เห็นไหม ไม่อายไม่ เอฟ ซี หรอนี่ฟันหลอโอ้น้องใหม่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมอย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับน้องใหม่ยุ่งมากสวัสดีครับ